มันจะเป็นเรื่องที่เสียเวลาที่สุดครับ ถ้าคุณต้องมานั่งอธิบายบางเรื่อง ให้กับคนที่เขาไม่ชอบคุณ และมันจะยิ่งเป็นเรื่องที่เสียเวลาสุดๆเลยครับ ถ้าคุณพยายามที่จะให้ทุกคนมารักคุณ เราได้ยินสัจธรรมเรื่องของการที่ว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมานานแล้วเนาะแต่พอเอาเข้าจริงๆอะครับมนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนต้องการเป็นคนสำคัญของคนอื่นเสมอเลย มันคือความต้องการพื้นฐานของจิตใต้สำนึกปกติของมนุษย์ครับเวลาเราถูกรักจากใครก็ตามเนี่ยมันคือความรู้สึกดี เราก็เลยอยากให้คนมารักเราเยอะๆ อันนี้ก็ไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าสิ่งนี้มันต้องไม่เป็นภาระทางใจ ไม่ทำให้เราใช้ชีวิตลำบาก ชนิดที่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้าใจเราผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเราต้องไปตามอธิบายทุกเรื่องให้เขาเข้าใจเนี่ยเพียงเพราะคิดแค่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่รักเรา ถ้าเป็นคนที่คุณแคร์จริงๆโอเค ก็ไปพูดไปคุยไปอธิบายได้ แต่ไม่ใช่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณแคร์ไปซะทุกคนเลย เราเองนี่แหละที่จะทุกข์ใจใช้ชีวิตลำบาก มันมีหนังสือญี่ปุ่นแปลเล่มหนึ่งครับชื่อปกว่ากล้าที่จะถูกเกลียด ผมว่ามันเป็นเรื่องความกล้าอย่างหนึ่งนะที่เราควรมีไว้ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นครับ